สะเทือนวงการน้ำหวาน The Face โพสต์ถึงแป้ง อรจิราอ่านแล้วมีสะดุ้ง ทำเอาเพื่อนๆดาราและเหล่าบรรดาแฟนๆ ตกอกตกใจไม่น้อยนึกว่ามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า เมื่อล่าสุดน้ำหวาน The Face โพสต์ภาพเขียนข้อความโดยลิปสติกสีแดงพร้อมแท็กหารุ่นพี่ในวงการอย่างแป้ง อรจิรา ด้วยแคปชั่นแรงๆว่า ฝากถึงรุ่นพี่ในวงการ ถ้าอยากปะทะบอกได้นะคะ เจอในจอหรือนอกจออย่ามาทำเป็นแน่แค่หน้ากระจก เบื่อพวกป้าแก่ๆแต่ยังทำตัว #แพศยา แป้ง อรจิรา เช่นเดียวกันเมื่อเข้าไปส่องใน IG ของสาวแป้ง ก็โพสต์แรงโต้กลับไม่แพ้กันเลยว่า ฝากถึงรุ่นน้องในวงการมีกระจกที่บ้าน ก็หัดส่องบ่อยๆ จะได้ไม่ลืมหัวนอนปลายเท้า พร้อมแท็กหาน้ำหวาน The Face เช่นเดียวกัน งานนี้หลายๆคนก็แทบช็อก สุดท้ายเฉลยออกมาแล้วก็เป็นเพียงแค่การโปรโมทละครแพศยาเท่านั้นเอง ขนาดการโปรโมทยังดุเด็ดเผ็ดมันขนาดนี้ ละครต้องน่าดูมากๆแน่ๆเลยล่ะค่ะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ